เฮ็ดต้มข้าวพี่น้องจ้ะ
แต่อีกหนึ่งวันที่เกิดครับผม
ซอยหมูยอเฮ็ดต้มข้าวเห็นบ่
โดนผีเจาะปากมาพูดครับ
จะเริ่มจากข้อไหนครับ
หนึ่งในสามสิบเอ็ดวันที่เกิดนี้นะครับมีอยู่หนึ่งวันที่เกิดครับโดนคำสาปจากกามเทพครับ
โดนคำสาปจากกามเทพครับ แซคคิดว่าใครในนี้นะครับเหมาะกับข้อนี้คิดว่าใคร
ครับผม ที่ผมดูไว้หมายเลขยี่สิบเก้านะครับ
ยี่สิบเก้า
เก้าเพราะว่าอะไรฮะ
หน้าพี่เขานี่ดูหมองคล้ำมากเลยครับผม ครับมันอมอะไรมันอมอะไรสักอย่างเนี่ยครับ
นี่นะฮะคุณแซคคิดว่ายี่สิบเก้าครับคุณริวคิดว่าใคร
เลขวันที่เกิดที่โดนคำสาปจากกามเทพคือวันที่วันที่แปดครับ
เจ้าของวันเกิดวันที่แปดเธอก็คือคุณพิสมัยเฉลิมแสนหรือคุณอ้อยเธอคือคนที่คุณริวตั้งหัวข้อในวันนี้ว่าโดนคำสาปจากกามเทพทั้งที่ตามความเชื่อแล้วกามเทพนั้นมักจะทำให้คนรักกันแต่ทำไมเรื่องราวของคุณอ้อยถึงกับต้องโดนคำสาปแล้วคำสาปที่เกิดขึ้นนั้นมันจะเป็นเรื่องราวอะไรเรื่องนี้คงไม่มีใครให้คำตอบได้ดีไปกว่าคุณอ้อยและคุณริวครับ
คนเกิดวันที่แปดนะครับเป็นคนที่คุ้นคิดเกี่ยวกับเรื่องของอนาคตโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องการเงินคุณเกิดเดือนตุลาคมนะครับผมแปดบวกสิบเท่ากับสิบแปดนะครับในหัวของคุณก็คือมีแต่เรื่องอนาคตแล้วก็เรื่องเงินนะฮะต่อมาครับปีมะเส็งครับผูกพันเกี่ยวกับเรื่องความรักนั่นเองแต่ที่มันบ่งบอกไปนอกเหนือจากตัวเลขในวันที่เกิดคือในเลขทะเบียนรถแล้วก็เลขที่บ้านนะครับปรากฏว่าในเลขทะเบียนรถเนี่ยมันมีเลขของคนที่จากไปครับคนที่จากไปเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นผู้ใหญ่ในบ้านหรือเปล่าผมเลยสงสัยว่ามีคนในครอบครัวหรือใครในครอบครัวคุณนะครับหรือคนรักของคุณที่จากไปนะครับซึ่งสาเหตุของการจากไปเนี่ยผมไม่รู้ว่ามาจากการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องผลประโยชน์เรื่องเงินหรือทำร้ายชีวิตตัวเอง หรือความรัก เพราะฉะนั้นผมมองว่าคนเราที่เกิดมาแล้วโหยหาความรักแล้วไม่ได้ความรัก มันก็เหมือนเป็นการโดนคำสาปก็เลยใช้คำว่าโดนคำสาปจากกามเทพนั่นเองนะครับ
จากที่คุณริววิเคราะห์แล้วคุณอ้อยรู้สึกไงครับ
ตรงหมดเลยค่ะ
ในส่วนตรงไหนครับ
ในส่วนที่คุณพ่อเสียไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปีห้าแปดค่ะ แล้วช่วงที่ก่อนที่คุณพ่อจะเสียชีวิตก็มีแต่เรื่องเงินเงินเงิน
อยากให้คุณอ้อยช่วยเล่าตั้งแต่จุดเริ่มต้นไหมครับ เรื่องราวของชีวิตแล้วก็ครอบครัวครับ
ก็คือเอ่อคุณพ่อมาแต่งงานกับคุณแม่ แต่คุณพ่อเนี่ยอายุน้อยกว่าคุณแม่ สิบเอ็ด ปี ต่อมาคุณแม่มาป่วยเมื่อปีพศ
ใหม่ Galaxy เอส ยี่สิบ เอฟ อี จองวันนี้เริ่มต้น สองหมื่นเก้าร้อย บาท รับสิทธิ์อัปเกรดรุ่นเป็น เอส ยี่สิบ เอฟ อี ห้าจี พร้อมสิทธิพิเศษมากมาย วันนี้ถึง สิบเอ็ด ตุลาคมนี้
บอกพ่อหน่อยลูกว่าทีมไหนจะชนะครับ
เอางี้เลยเหรอ
เอางี้เลย ลักกี้
เปิดแอป Google ใส่ชื่อทีมที่คุณสนใจ เลือกตารางคะแนนเพื่อเช็คดูอันดับของทีมโปรด
ทีมเราได้เปรียบอ่ะ
ใช้แอป Google เพื่อค้นหาข้อมูลบอลเกี่ยวกับทีมหรือลีกที่คุณสนใจ รู้เรื่องบอลง่ายๆด้วย Google
ต้มข้าวพี่น้อง ต้มข้าวอยู่เดี๋ยวนี้
เฮ้ยตัวเองดูดิ แม่นจริงเลย
สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง แล้วคุณแม่ก็ได้เสียชีวิตลง แล้วหลังจากนั้นประมาณหกเดือน คุณพ่อก็ไขว่คว้าหาผู้หญิงอื่น ผู้หญิงใหม่ที่โดยที่ลูกสามคนนั้นยังอายุยังเล็กอยู่ ก็คือพี่ชายกำลังสมัยนั้นเรียนวิไลครู แล้วก็ตัวอ้อยเองเนี่ยกำลังขึ้นชั้นมหนึ่ง แล้วน้องชายกำลังอยู่ชั้นประถมสอง แล้วคุณพ่อก็พยายามที่จะไขว่คว้าผู้หญิงอื่นเข้ามาในบ้าน แล้วเรารู้สึกโกรธ โกรธมากๆ โกรธ โกรธว่าทำไมแม่ยังตายไม่ถึงปีเลย ทำไมพ่อจะต้องเอาผู้หญิงอื่นเข้า แล้วผู้หญิงอื่นที่เราชอบที่เป็นเป็นสาวแก่ที่เขามีฐานะสูสีกับเรา ทำไมคุณพ่อไม่ไม่ไปเลือกเขา ทำไมคุณพ่อไปเลือกคนที่เขาท้องโตแปดเดือน คุณพ่อก็ไปไปอุปถัมภ์เขา
ตอนนั้นผู้ผู้หญิงที่คุณพ่อเจอนี่คือเขาอายุเท่าไหร่ฮะ
สมัยนั้นคุณพ่ออายุประมาณสามสิบเก้าผู้หญิงนั้น
อืมปรุงเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ
มันสิบ่มีรสชาติข้าวเลยเนาะกุ้งอันนี้เนาะ เป็นบ่
ต้มข้าวใส่เส้นต้นสนพร้อม
ข้าวอยู่ ก็เดียวเบิด
ก็เดียวหมด
คอยกับขังน้ำโคกก็เลยได้จานอด
อืม
ผู้ใดซื้อมาให้กิน เอฟซี
ซี่เพิ่น
ใช่ควรไหมเนาะ
ใช่ขวัญ จัดให้ โอ้เดียวไปกับพ่อแห้ง
เบิ่งไว้สดเอา ปาดดีป่าวะจานอดเยี่ยมเยี่ยมมือนะ จับให้ข้าเด้อ
อืม
มา
สีเรา
แซ่บแซ่บนัว
สด มันสดข้าวหมูพี่น้อง
ต้มข้าวจ้ะ
เช็ดปากเช็ด
ใส่เส้น ใส่หมูเด้งใส่หมูยอ
ข่อยคือว่าได้ข้ามสิ
เนี่ย
เสียบอกแตงแล้วเขาบีครับแก้ว
ขอท่าขอท่า
มาขอจะเอาข้าวหมูให้เจ้า มากินได้พี่น้อง พี่น้องข้าวหมูให้พี่น้อง พอบอกเข้าอีก
แซ่บแซ่บอุ่นท้อง อืม แซ่บแซ่บ
ตักกินเดียวของวะ
<laughs> บ่ตักไหม
เดี๋ยวตัก
ขอใช้เส้นต้นสน <laughs> เลิศ เลิศมาก พอกินซ่ากว่าเจ้าเนาะ อาจารย์ห้องมาน้ำเพิ่มมันห้อน อืม
ตาย
แซ่บอีหลีเฮ้ย ใส่บักพริกอันนี้ไหม
มันเปื่อยเองบ่สิ
แม่นข่อยต้มตั้งหากต้มใส่หม้อหนึ่ง เส้นต้นสนมีถุงเดียว เขาท่าเขาท่า มันสิแบบก๊อดก๊อดก๊อดแม่บ่คือยังวุ้นเส้นเด้ มาเอาบ่เอาบ่นี่ วุ้นเส้นมันสิเข้ากันบักคักเลย อืม อุ่นท้องแฮง นี่เข้ากันคัก เขาขายอยู่พัทยานี่เขาก็สิวาง
ออกเดินออกออก
เขาก็สิวางใส่เนาะ
เดินลุก ห่วย
ออกไปนะ
ลุก
เซ่นะ <laughs> อุ้ยใส่เส้นเลือดสแลนแตนไป ถ้วยบักไงเพิ่งจะบกนะจ๊ะเนี่ย มันแซ่บว่าบัดนี้ อืม อืม หนึ่งปลากด เผาบักพริกหยวกตำ เจ้า บัว ชิมซะก่อนเด้อ ไปปรุงนัวล่ะ บางทีจมมาเค็มเด้ คนป่วยกินคักกว่าเหลือแม่ย่าสุด อืม จ้าออด <coughs> จ้าออดร้อยสี่ <laughs> เปิด น้ำกระดูกหมูมันนัว ยายอยู่พัทยาขายได้จนยืนขาเป๋เนาะ จนเอียงแข็งๆแล้วเลาขายจะไปจักปี
แซ่บบ่โอ้ยโอ้โห
โอ๊ยแซ่บร้าน ไปเลยกินแต่ร้านนั้นร้านคุณศรีก็บ่คือยายนั่นข้างทาง เลายืนขายอะไรจนขาจนราคาเลาเป๋เนาะจนเลาเอียง
กินได้ก็บ่เค็มบ่
หือ มันยังเข้ากัน กองทัพต้องเดินด้วยท้องบ่เขาว่า นอนจั่งใด อั่น บ่ทันหายใจอยู่กรนเจ้า <laughs> กรนเร็วเนาะคืนเจ้าง่วงนอนบ่
หือ
ให้เจ้ามือเอามือปกตาจั่งซี้ ว่าเบิ่งโทรทัศน์ จั่งซี้ เพิ่นแงกมาทาง ว่าเบิ่งโทรทัศน์บ่แม่น ตาหลับกรนบัดนี้ <laughs> มาเร็วแท้ <laughs> โอ๊ยแซ่บ ต้มข้าวใส่เส้น I can try. หือทำไมดูเค็มๆจังเลยอ่ะ เค็มหวาน ขออนุญาต อืม ปากกาก่อน
กระดูกหมูมีกิน
นั่นน่ะ
เลาะขาเก่ามาขาย
เหรอไอ้ไอ้ไอ้อึ่ง สี่สิบบาทได้หลายหลายก็ได้ส่ำนั้นล่ะ สี่สิบบาท
โลสิบบาทก็กระดูก
เหรอเราบ่มีซี้นเนาะสูกระดูกก็กระดูกโพดกระดูกเดีย <chuckles> นึ่งปลาแซ่บแซ่บไข่เต็มท้อง ถ้าหมักไว้แต่ยามมื้อคืนนี่มันสิแซ่บปลา ผู้ลางคนมักง่ายหมักแล้วก็นึ่งเลยมัน มันจืดเร็ว ช่างก็เว้ากันม่วนแอมเนาะมันก็ม่วน <chuckles> ตั้งหน้าตั้งตาเฮ็ดได้มันก็เมื่อยเดะคนเรา ประเภทตัวข้อยเฮ็ดงานบ่อยากร้องก็ร้องขึ้นเอาเดะเพลง อารมณ์ศิลปะ เปิดเพลงร็อกจั่งซี้ อยาก อ๊าก ก็อ๊ากขึ้น <laughs> อยากเห็นพี่เก่งเนาะพี่เก่งนิสัยดีดีเดะพี่เจ๋ง เดี๋ยวก็เห็นข้อยใน YouTube <chuckles> ซุมช่างสักช่างวาด เอ้าก็ยังเก่งว่าอยู่นะ <laughs> เอาไปไว้อีหลีโลกโซเชียลเนาะ อือ อืม อยากร้องก็ร้องขึ้น ม่วนม่วน พี่เจ๋งนี่อยู่ข้างร้านสักข้อยเลาเลาวาดภาพ <chuckles> ที่ไปบ้าน พี่เจ๋งว่าแม่นรถอ้อมมันเข้าขี้เมี่ยงบ่ว่าซั้นขายั่งน่ะเลาหัวว่าซั้น อ้ออ้ายบ่ได้ยินคำนี้มาตั้งยี่สิบสามสิบปีแล้วคำว่าเข้าขี้เมี่ยงว่าซั้น <laughs> เข้าสนิมข้อยเป็นคนเว้าลาวนะ ห่ามึงเอ๊ยกูบ่ได้ยินมาแต่โดนแล้วคำว่าเข้าขี้เมี่ยงว่าซั้น เว้าขึ้นตลกอะเดะเพิ่น <chuckles> เขาเจ้ามุกหลาย ตัวข้อยมันมุกหลาย เพราะว่ามันม่วน เล่นมุกเว้าอีหลีคืออีเล่นเว้าอีเล่นคืออีหลีจั่งซี้นะ อือ คิดฮอดผู้เฒ่าแท้วะ แล่นไปแม่ย่าก่อน รถก็ไปได้ล่ะ ให้แม่ย่ากับลุงเอฟ เทิงป่วยเทิงเฮ็ดบุญพร้อม เทิงกินมีแรงท้อง เห็นนั่งมีแต่กระดูกแบบ โอ้ พ่อลุงเลา แต่ว่าเลาเข้าโรงบาลมา คือหลุโตนนี้ เป็นข้อยแนมพ้อวพ้อวออยู่ เลยได้กินนำ หลุโตนชาติ โอ๊ย บักหลงมึง กระดูกซุหมุมซุมุม
ฮัลโหลครับเฮียครับ มันก็มีอยู่แหละครับเฮียมันบ่หลายเด้ครับ เบอร์สี่ผมมีอยู่ยี่สิบสอบครับ เบอร์สามมีอยู่ห้าสิบอยู่ครับ ครับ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 เฮียครับ ครับครับ เอาได้ได้ครับเฮีย ครับครับครับ
ร้านไหน
ร้านเปิด
โอ้ พู้นน่ะ เฮียโทรมาเองเลยบ่แคท เพราะว่าเลาเบิ่งกล้องวงจร เลาเช็กของเช็กหยังอยู่คอมติกัน
ถ้ามาเลี้ยงเราก็เข้าร้าน
อ้อ โอ๊ย แซ่บ <chuckles> ไปนั่งอยู่ใกล้งวกเบิ่งกระดูกเจ้าของ กูสิก้มลงไปกินซ้ำบ่น้อติ <chuckles>
ฮัลโหลที่รัก ไอ้ส่งของร้านชิปเปอร์ก่อนนี่เด้อ บ่หลายดอก นอนสิตวนมันอยู่ดิ
หึ
นอน
หมา
ที่เลิฟ
โอ๊ย <laughs> กวนมาหมา มันไปยืนเบิ่งใกล้ใกล้แหม นอนอยู่นั่งอยู่นี่ก็ไปย่างใกล้ใกล้ ก้มเบิ่งกระดูก กูสิก้มกินอีกซ้ำบ่น้อติ กลับมาใหม่
นั่นนั่นนั่น
กลับมาใหม่แล้วกลับไปใหม่เดะบัดนี้
นั่น
กูสิแฮ่นก็คือจั่งมันเบิดแล้วซี้นนี่มีแต่กระดูก <chuckles> มันมันมันจะกลับไปเฝ้าใหม่เดะบัดนี้
ดีเลย
สองรอบแล้วบ่หั้น
หิวบ่
ให้มันแฮ่นเบิดโลด เดี๋ยวก็หมาตัวอื่นก็มา
กะเทมันเบิดแต่เดียว
พ่อใหญ่นั่นรู้บ่เกาะ
บอกแล้ว
หนูก็รู้ว่าเจ้าบอกหยังวะ
อืมทำท่าทำท่า
ก็ญ้อนบ่เห็นมันทำท่า ก็สิรู้ว่าตำอยู่นี่บ่รึจั่งใด
ทำท่าสิอื้อเอิ้นว่าอยู่บ่เห็นสองมื้อแล้วกัน
ก็สิเลี้ยงให้ตายอยู่ล่ะเนาะ
ว้า
คร้านเลี้ยงมันหลาย
มันเป็น
จักแหล้วอยู่กับเจ้าของอาจสิบ่มึน อืม
ไปซ้ำบ่คุ้ม พันกว่าบาท
สั่งอยู่สอบ
ห้าสิบ ว้าย สั่งร้อยข้อยก็บ่มีให้เจ้าแหล้ว เจ้าไปตัดตั๋วข้อยเนาะ
จับแบบใดตำส้มบ่
ขอสั่งเองไหม
อืมอือๆๆๆได้กำไรหลายนี่
ก็ได้หลาย เลาบ่สั่งเป็นสิบล้อโลดล่ะ
เขาหัวดีเนาะเขาหัวดี
เงินเลาหลาย
มันหลายสั่งเนาะ
เลาถอด เดี๋ยวนี้หัวอาหารยี่ห้ออื่นเลาถอดออกเบิดเลยเดะ เลาสั่งแต่ช้วนเข้าเลยเดะ อาหารหมู
น่ะ อืมขายดี
ก็ร้านใหญ่กว่าหมู่เนาะ
หนึ่งน่ะขายดีสองหมูกินแล้วมันดี
บ่ เลาได้หน้าตั๋วเดะ
บ่เกี่ยว หึ
ก็คุณภาพอาหารได้ แต่ว่าเลาได้ราคาหน้าตั๋วเดะ
เออๆบ่แบบซ้ำ
อิ่มแล้ว
จักหน่อยไปกินนึ่งปลามันหิวๆก่อนเดี๋ยวนี้กินต้มข้าวก็คิดฮอดนึ่งปลาแม่เนาะข้อยเห็นไข่มันอุดๆแซ่บ <chuckles> อืม
สั่งรถใหญ่โลดเนี่ย สั่งหยังกะจ่องกะแจ่ง
อ้าวสั่งเราบ่ดีบ่
โอ๊ย
เดี๋ยวจะส่ง
เลาสั่งสิบล้อเลาได้เที่ยวละห้าพันกว่า
แม่นบ่เราก็ได้อยู่โอ้ประมาณนั้น
บ่ได้เองเดะ
เขาจักบาทเกาะ
สอบละสิบบาท
เอาไปทิชชู่มาแหน่นะสองม้วนได้เลย
เลาสั่งรถพ่วงข้อยก็ได้นำหมื่นเอ็ดแหม
บ่สั่งหลายเราก็ได้หลายเพราะว่ามันต้องผ่านเราซะก่อนติสั่งจ๊อกๆแจ๊กๆบ่เบิดขายบ่เบิดบ่
มันบ่คุ้มค่าน้ำมัน
มาคนกินข้าวก็ขาดทิชชู่บ่เป็นหยังว่าสิเอาต้มข้าวไปให้ผู้เฒ่าก่อนคาวเออแซ่บจักขี้มูกขี้ตาคือมันมาส่งยายคมแล้วบ่ว่าเราบ่ได้เห็นน้ำแข็งแหมเราบ่ได้มองมันมาแล้วบ่ป๊าดไวน์แดงข้อยแต่เมื่อคืนนี้ <chuckles> แต่ว่าข้อยก็อยากไปล้างรถเดะเนาะกลับมาพู้นล่ะ
ล้างเฮ็ดหยัง ล้างแล้วก็จอดตากฝน
บ่
เข้าบ่ได้เดะนี่
เออเนาะ แม่นบ่
พึ่งล้าง
เราก็สิไปจอดไว้ไสบัดนี้
จอดไว้หน้าร้านพู้นแหล้ว
เจ้าทางหน้าเจ้าเห็นบ่เจ้าขี่ไปตำขี้ดินข่อยมื้อนั้น <laughs> เจ้ามื้อหน้านั่นหน้าร้านหน้าร้านบักขายหมูอะ ป๊าดล้อจนจมหน้ามันขี้ดินเพราะไงว่ามันรถมันไปถือยังคักแท้เด้อ ก็เลยว่ามันโล่งในว่าจั่งซี้ โอ้อิ่มนะพี่น้องแซ่บข้อยกินถ้วยบักใหญ่หนึ่งถ้วยบักสวดหม้อโกก อืม ครับ เขาสิตักต้มข้าวไปให้อั่นผู้เฒ่ากับ คนป่วย